สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเที่ยวสวนทุเรียนที่เนินมณฑาค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะที่มาสวนทุเรียนแห่งนี้ และเราก็หลงทางเช่นทุกครั้งค่ะ ครั้งนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งนะคะ เพราะกงได้เป็นสารถีให้เจ้าอาวาสในการบิณฑบาตยามเช้า ก็เลยได้มีโอกาสได้ใส่บาตรด้วยเลยในเช้านี้ เวลาที่มาเที่ยวที่สวนกงจะเป็นคนจัดการให้จอนกับหมี เอานู่นนี่นั่นให้กลับบ้านบนดอยเสมอ โดยเฉพาะทุเรียน จอนนะคะ เป็นน้องชายคนละพ่อแต่ไม่ใช่แม่เดียวกัน ซึ่งมาเป็นลูกเขยที่จันทบุรี ไม่รู้ว่าไอ้หมีหลงกลอะไรมัน ถึงให้มันมาเป็นเขยจันทบุรี จอนและหมีเป็นผู้รับช่วงต่อจากกงมาในการดูแลสวน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่มาสวน แต่เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เดินดูสวนแบบจริงจัง ได้รู้ขั้นตอนต่างๆของการทำสวน ขั้นตอนการทำสวนไม่ยากเลย ถ้าใครนึกไม่ออกก็ให้นึกว่าการทำสวนทุเรียนเหมือนการทำความเข้าใจกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมันได้ฟีลแบบนั้นเลย เข้าใจยาก เอาใจยาก เดาใจยาก ฟีลแบบนี้เลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือมันยากไปหมด กว่าจะมาเป็นผลผลิตให้ทุกคนได้กินกัน มาถึงจุดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลไม้ชนิดนี้ราคาถึงโคตรแพง แต่หลายๆคนมองว่าก็แค่การปลูกผลไม้ เพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่ผลผลิตออก หลายๆคนก็มักจะทักบอกจอนว่า เฮ้ยจอนทุเรียนออกแล้วหรอ ส่งให้กินหน่อยสิ อยากกินทุเรียน แต่ไม่มีใครนึกถึงเลยว่าช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มจนถึงผลผลิตออกขายได้อะ มันยากเย็น มันต้องใส่ใจ และมันมีความเสี่ยงมากแค่ไหน ทุกคนมองแต่ตอนที่ทุเรียนพร้อมกินแค่นั้นเลย เทคนิคของการปลูกทุเรียนที่จอนเล่าให้ฟัง มันเป็นความรู้ที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่น เทคนิคใครเทคนิคมัน แต่ละพื้นที่แต่ละที่ดินแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันเลย การทำสวนทุเรียนต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นใครคิดจะขอชิมฟรี คิดใหม่ทำใหม่ อุดหนุนกันก่อนเนาะ แล้วถ้าเจ้าของสวนใจดีเขาจะแถมก็ว่ากันไปเลยจ้าท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ฝากสวนทุเรียนของบักจอนและก็หมีด้วย confirm เลยว่าสวนเนี้ยเปลือกบางเนื้อหวานฉ่ำไม่ผิดหวังจริงๆจ้า